สวัสดีค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเช้า ก็รีวิวรายการอาหารไม่เป็นนะคะ ก็ได้แต่ชวนเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันนะคะ ค่ะ ไม่ถนัดรีวิวอาหารเลย ทานคนเดียวไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่ก็ทานไปเถอะค่ะ นะคะ ค่ะ ทุกคนขอให้มีความสุขนะคะ ค่ะ ใช้ชีวิตอยู่กันให้มีความสุข ความสุขสำคัญค่ะ เราต้องมีความสุข นะ ค่ะ ค่ะ ทานข้าวก็มีความสุข นอนก็มีความสุข ทุกอย่างต้องมีความสุขนะคะ ค่ะ ขอให้มีความสุข เป็นพอค่ะ ชีวิตนะ เมื่อวานก็ทานได้ไม่เยอะ มื้อเที่ยง ค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ